นายกรับรับไปรับมาเกินโควต้า ก็เลยต้องเคลียร์เราออกคือคือเขาเรียงลำดับแล้วว่าเราอยู่ลำดับหลังเกินโควต้า
โอเค ขออนุญาตนะครับกำนันครับตรงนี้นิดนึงครับโอเคโอเคครับ ผมจะเริ่มตรงนี้กันนะครับ อ่าสี่สามสองครับ น้อง สวัสดีครับกำนันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์พระกำนันชูชาติครับซึ่งอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสองครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่ กำนันชูชาติครับ ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับได้มาร่วม งานแถลงข่าวในการเปิดหนังสือ หนังสืออะไรครับ
พิพิธภัณฑ์พระกำนันชูชาติ
ครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ที่เปิดให้สื่อได้เข้ามาเยี่ยมชมหลังจากที่พิพิธภัณฑ์ได้มีการปิดไปหลายปี
ครับ
ในส่วนพิพิธภัณฑ์นี้มีมีอะไรบ้างครับกำนันที่ได้เปิดให้เยี่ยมชมก่อนหน้านี้ครับ
จริงๆเรามีทุกชนิดแต่ว่าเอาเฉพาะที่เราโชว์ในวันนี้เนี่ย
ครับผม
ก็จะมีอยู่ในหนังสือเล่มแรกนี่ทั้งหมด
ครับ
ก็มีพระสมเด็จ
ครับ
มีวัดพับพระรอดนางพญาหงสุพรรณซุ้มกอ
โอ้ครับ
คือเป็นจากครบชุดแล้วก็มีปิดตา <coughs> ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลวงปู่ จีนหลวงปู่เอี่ยม
ครับ
คือเป็นจากปิดตาแล้วก็หลวงปู่ยิ้ม
ครับ
หลวงปู่ไข่
หลวงปู่ไข่
ครับ
ถือว่าเป็นเป็นพระเกจิ
ปิดตาสุดยอดของปิดตาเลย
สุดยอดของตาเลยครับ
ครับ
เห็นว่าตอนก่อนหน้านี้มีได้มีข่าวว่าในส่วนของมีคนมา มาเหมา
ครับ
พระ ของกำนันไปเป็นยังไงครับ เป็นตอนตอนนี้พระกำนันหมดหรือยังหรือว่ายังมีอยู่ ก็เหมือนว่าครั้งนี้เป็นเปิดเปิดตัว
ก็ไป ที่ที่เขามาเหมาใครๆก็คิดว่าหมดเพราะเขาไป บอกว่าพระผมหมดแล้ว
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเรายังเหลืออีกเยอะ
ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ย <coughs> มัน มันมัน เป็นพระหลักๆพระดีๆสวยๆสุดยอดกว่าที่เราปล่อยไปเยอะอะ
อ๋อครับ
ครับ
ตอนที่ปล่อยไปนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
สองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน แต่ที่เหลืออยู่ที่เหลือนี่คือมีแต่ท่านแบบพระดีๆทั้งนั้นที่ยังเหลืออยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พระที่อยู่ณตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่ พอประมาณ
กว่านั้นหลายเท่า
กว่านั้นหลายเท่านะกว่านั้นหลายเท่าก็
ครับ
ในส่วนของวันนี้ ได้ข่าวว่ากำนัน จะพาพิสูจน์ ในส่วนของพระสมเด็จว่าแท้เทียมอย่างไร วันนี้กำนันจะพาพิสูจน์แบบลักษณะแบบไหน
ก็
ไปรบกวนยุคนั้นเลย
ทำวิธีการพิสูจน์ให้ดู
นะครับ
อ่า
หลักการพิสูจน์มันเป็นลักษณะแบบไหน
คือคือพระสมเด็จเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องดูว่า อย่างเงี้ยเป็นพระสมเด็จ เนื้อดีไหม
ครับ
ความเก่าได้ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเผื่อว่าสงสัยว่า แท้หรือไม่แท้ ถ้าเราจะให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องพิสูจน์
อ่าฮะ
พิสูจน์ด้วยขมิ้น <coughs> ให้ขมิ้นละลายกัน น้ำ ไม่ต้องข้นไม่ต้องใสมาก
ครับ
แล้วก็ใช้ปลายมีดสะกิด
ครับ
แล้วก็ เอามีดสะกิดข้างๆองค์พระ
ครับ
ลงไปนิดนึง แล้วก็ขมิ้นมันก็จะไปถูกที่เนื้อพระ
ครับ
ถ้าของแท้ทิ้งไว้ขมิ้นก็ไม่แดง
อ๋อ
จะเหลืองอยู่ ถ้าของเก๊ถ้าขมิ้นจะแดงเลย
เดี๋ยววันนี้
ขมิ้นเปลี่ยนสี
เขาไม่เปลี่ยนสีแน่นอนคือวันนี้กำนันจะมีสาธิตให้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวก็เราจะติดตามดีสาธิตอ่าดูว่าพระสมเด็จองค์ไหนแท้องค์ไหนเทียมจากกำนันชูชาติครับเดี๋ยวตอนนี้กำนันพาผมเยี่ยมชมหน่อยครับว่าพาผมเดินชมหน่อยว่าไอ้พิพิธภัณฑ์นี้ตู้นี้
ตู้นี้เป็นพระสมเด็จ
อ่าครับ ขออนุญาตเดินกล้องตามนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ากำนันเอาเลยครับครับ ครับครับตัวนี้
ตู้นี้เป็นพระสมเด็จ
ครับ
วัดระฆังบางขุนพรหมแล้วก็วัดระฆังเอ้ย เป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโย
ครับผม
ส่วน อันนี้เป็นเบญจภาคี
ครับ
มีสมเด็จนางพญาพระรอดซุ้มกอหงสุพรรณ
ครับ ครับ
อันนี้เรียกว่าเบญจภาคี
ครับผม
ส่วนองค์ใหญ่นี้เป็นต้นแบบของพระสมเด็จ
ต้นแบบของพระสมเด็จเลยโอ้
คือ อย่างที่ผมเรียนว่า <coughs> อาจารย์ต่างๆเนี่ยก่อนจะสร้างพระจะต้องมีพิธีบูชาครู
ครับผม
แล้วก็จะต้องมีองค์ครูที่ตั้งอยู่ แต่เนี่ยคือพิมพ์มาตรฐานสี่เหลี่ยมเท่าสมเด็จธรรมดาแต่อยู่ในซุ้มเสมานะฮะ
ครับ
อันเนี้ยก็ เป็นองค์องค์ที่บูชาครูหรือองค์ครู
ในการสร้างพระสมเด็จแต่ละรุ่น
ไม่ว่าอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ ที่จะทำพระเนี่ยจะต้องมีพิธีบูชาครูก่อน
ครับ
แล้วก็จะต้องมีองค์ครู
ครับอืมคือองค์นี้นี่เองนะครับ
ครับ
โอเคครับนอกจากมีอะไรบ้างครับท่าน
ฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จหมดต่อไปก็เป็นวัดพลับ
อ่าวัดลับเป็นยังไงครับวัดลับ นะครับครับ
ตู้นี้นะฮะ
ครับผมครับ
วัดพลับเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตอีกทีคือสังฆราชสุขไก่เถื่อน
สุขไก่เถื่อน
นะ
ครับผม
คือรัชเป็นอาจารย์ของรัชกาลที่หนึ่ง
อ่าฮะ
รัชกาลรัชกาลที่หนึ่งนิมนต์มาอยู่ที่วัด ฝั่งธนนะ
ครับ
แล้วตอนหลังก็มาอยู่วัดมหาธาตุท่านก็ทำพระ ผงแบบสมเด็จขึ้นมา
ครับผม
ซึ่งหายากกว่าสมเด็จ
หายากกว่าสมเด็จอีกเหรอครับ
หายากกว่า
เขาเรียกว่าพระ พระ
วัดพระ
พระวัดพลับ
หรือสมเด็จอรหัง
สมเด็จอรหังโอ้
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นสมเด็จอรหัง
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าอย่างนี้เรียกว่าวัดพระอย่างนี้อรหังคืออาจารย์องค์เดียวกันสร้าง
อ่าฮะ
ของท่านจะมีหลายพิมพ์มีทั้งวัดพระยืนทำพิมพ์ปิดตา พิมพ์ พุงป่อง
อ่าฮะ
ตุ๊กตาใหญ่มีหลายพิมพ์ละ
ครับอืม
แต่จริงๆเป็นพระหายาก
พระหายาก
แต่ที่เราลง ให้ดูเยอะเนี่ยเพราะว่า ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นกัน
ครับ
และเป็นพระที่ดูยากกว่าสมเด็จ
ดูยากกว่าสมเด็จอีกแล้วครับอืมวิธีการดูพระ
วัดพระ
ครับดูยังไงครับ
ว่าที่เราลงพิมพ์ใน หนังสือนะก็เพื่อให้ดูว่าพิมพ์เป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อคือในหนังสือเล่มนี้มีข้อมูลพระวัดพลับด้วย
ครับ
อ๋อมีข้อมูล
แล้วก็ใช้หลักการพิสูจน์แบบเดียวกับสมเด็จ
เหรอครับอ๋อก็คือจะมีในหนังสือนี้ก็จะมีแบบรุ่นต่างๆของพระวัดพลับรวมถึงว่าวัดสมเด็จได้ข่าวว่าหลากหลายเลย
ครับ เนี่ยฮะที่ลงเนี่ย
โอ้โหลงลงหนังสือหมดเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่ฮะ เนี่ยเราลงในหนังสือหมด
ครับ กำนันครับในส่วนของพระสมเด็จนี่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินข่าวว่ามันมีหลายรุ่น มีหลายพิมพ์หลายแบบใช่ไหมครับมีกี่พิมพ์กี่แบบครับพระสมเด็จ
คือสมเด็จเนี่ย <coughs> ท่านไม่มีรุ่นหรอก
ครับ
หมายถึงว่า ท่านอยู่วัดระฆังก็สร้างที่วัดระฆัง
ครับ
สร้างที่วัดระฆังเนี่ยไม่ใช่สร้างเฉพาะพิมพ์สามชั้น
ครับ
มีพิมพ์เจ็ดชั้นอันนี้ มีท่านธรรมโชติท่านธรรมธรรมถาวรซึ่งอยู่ทันสมเด็จโต
ครับ
เคยบอกว่าว่าช่วยสมเด็จพิมพ์เนี่ย ช่วย สมเด็จท่านพิมพ์พระเนี่ยมีทั้งสามชั้นเจ็ดชั้น เพราะฉะนั้นที่เรารู้ว่าสมเด็จเนี่ยมีสามวัดคือวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศชโย คือจริงๆวัดเกศเนี่ยก็สร้างที่วัดระฆังเหมือนกันแต่เหลือเอาไปบรรจุที่วัดเกศ
อ๋อ อ๋อครับอืมในหนังสือเล่มนี้ก็มีครบถ้วนเรื่องราวพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เราก็บอกเรื่องราวให้เสร็จ
อ่าฮะตู้ต่อไปนี้เป็นอะไรครับตู้ต่อไป
ตัวนี้เป็นพระผงสุพรรณกับพระรอด
ครับ
ครับ
พระหงส์สุพรรณกับพระรอดครับ
กับพระผงสุพรรณ เนี่ยผงสุพรรณ ในในนี้ฮะจะมีในหนังสือทั้งหมด
อืม พระหงส์สุพรรณนี้
อยู่ในหนึ่งเบญจภาคี
รอง หนึ่งในเบญจภาคีครับโอ้ถือว่าเป็นพระชั้นยอดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ ครับ ตู้ถัดไปเป็นพระอะไรครับ
เป็นพระรอด
อ่าตัวนี้พระรอด
พระรอดก็หนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกัน
หนึ่งในเบญจภาคีเช่นกันใช่ไหมครับ
ครับ
พระสกลอะไรครับลำพูนคืออะไร
พระสกุลลำพูนนี่คือพระ สกุลเดียวกับพระรอดหมายถึงว่า อันนี้พระทางของสกุลลำพูนเนี่ยมีพระรอดพระเปิมพระ ลือพระเลี่ยง
ครับ
คือพระของสกุลลำพูนเนี่ยมีเยอะ
ครับ
เนี่ยก็เราก็เอาสวยๆถ่ายให้ท่านดูทั้งพระคงพระคงนี่ สวยๆหายากกว่าพระรอดอีก
อ๋อนี่พระคงหายากกว่าพระรอดอีกนะครับโอ้
ครับ ถ้าสวยนะฮะ
พระสวยใช่ไหมครับ
ครับ
อือหือ มีพระของสุพรรณ พระรอด
พระสกุลลำพูน
พระสกุลลำพูนพระคงอาหาตู้นี้พระอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นซุ้มกอทุ่งเศรษฐี
ครับผม
พระซุ้มกอก็หนึ่งในเบญจภาคี
อ๋อหนึ่งในเบญจภาคีเช่นเดียวกัน
ครับเดิมทีใช้พระทุ่งเศรษฐีเนี่ยอยู่ในหนึ่งเบญจภาคีแต่ด้วยความยาวขององค์พระไม่
ครับ ครับ
balance จากห้าองค์ก็เลย เปลี่ยนเป็นพระซุ้มกอ แทน
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ฮะแต่ว่าพุทธคุณอย่างเดียวกันพบพบที่กำแพงเพชรเหมือนกัน
พุทธ นี่พบที่กำแพงเพชรเช่นเดียวกัน
ครับ
พุทธคุณในด้านของพระซุ้มกอยังไงครับท่าน
คือพระทุกอย่างเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างพวกพระฤาษีสร้างเนี่ย
ครับ
เพราะฤาษีนี่เขามี ฌานแก่กล้า
ครับ
เขาก็บรรจุพลังลงไป
ครับ
แล้วแต่เราจะอธิษฐาน ใช้ทางด้านไหน ก็ต้องอธิษฐานเอาจะไปบอกว่าพระรอดดีทางแคล้วคลาดอย่างเดียวไม่ใช่ฮะ
ครับ
ทาง ทางเจริญรุ่งเรืองทางค้าขายก็มีแล้วแต่เรา
อืม
เนี่ยอย่างคุณธงชัยเคยเอาพระรอดไป
ครับ
พอแบ่งพระรอดไป เขาสร้างไว้สองเฟสขายได้นิดเดียวก็ไปอธิษฐานพระรอด ไม่ทันถึงปีขายหมดเลย
อ๋อแล้วครับคุณธงชัยพระรอดนี่นะฮะ
คุณธงชัย ครับคือเราจะไปคิดว่าพระรอดจะต้องใช้แคล้วคลาด
ครับ
ซุ้มกอทุ่งเศรษฐีก็ดีทั้งโชคลาภไม่ใช่ความจริงพระที่ฤาษีสร้างเนี่ย
ครับ
พลังจิตที่เขาใส่ลงไปเนี่ยเขามีสมาธิฌาน
ครับ
ฌานสมาธิแก่กล้ามากใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็แล้วแต่เราจะอธิษฐานใช้เอา
อ๋อครับอืม ความเป็นมานะฮะ ในตู้ต่อไปมีอะไรบ้างครับถัดมาเนี่ย
อันนี้ก็พระนางพญาก่อนนะหรือจะปิดตาก่อน
อ่ะเอาตอนนี้ติดตาก่อนก็ได้ครับครับ
เนี่ยคือชุดเบญจปิดตา
ครับ
พูดถึงพระปิดตาเนี่ย
ครับ
อย่างองค์มนเนี่ยเป็นของสมเด็จซึ่ง ไม่มีใครเคย คิดว่าจะมี
องค์ไหนครับท่านชี้ดูหน่อย
องค์มนเนี่ย
องค์
วัดระฆัง
อ๋อนี่เหรอครับ พระปิดตาวัดระฆัง อ๋อองค์นี้อะฮะ โอ้โห พระปิดตาวัดระฆังนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้เราดูเนื้อหาว่า เป็นแบบสมเด็จ